ใช่ครับ
เอาละครับ อีกเรื่องหนึ่งอีกอีกอีกเรื่องหนึ่งเอ๊ะไม่ทราบว่าคุณคำนูนก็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 เป็นสวนะ คุณคำนูนได้ยินไหมครับว่า
ครับ
มันเริ่มมีข่าวหนาหูนะ ว่าสวกลุ่มใหญ่ทีเดียวแหละ จะแท็กทีมกับ
อืม
ฝ่ายรัฐบาล โดยเฉพาะพลังประชารัฐยื้อแก้รัฐธรรมนูญ แล้วก็โดยอ้างข้อมูลใหม่ ข้อมูลใหม่ข้อมูลจากใครข้อมูลมันเป็นอย่างไรผมก็ไม่ทราบนะ วิธีการก็คือว่าเขาจะยื้อด้วยการ ต้องทำประชามติในการที่จะแก้สองห้าหกก่อน แล้วก็แล้วก็ทีนี้มันไปมันไปทับกับห้วงเวลาของการเลือกตั้งท้องถิ่นเนี่ยนะฮะดังนั้นเขาจะเลื่อนการเลือกตั้งท้องถิ่นออกออกไปก่อน เพื่อทำประชามติเรื่องแก้รัฐธรรมนูญก่อนเพราะถือว่ามันเป็นเรื่องที่ใหญ่กว่าเป็นเรื่องกิจการประเทศ ได้ข่าวทำนองนั้นไหมในกลุ่มสว
ไม่ทราบครับเพราะช่วงนี้เป็นช่วงปิดสมัยประชุมเนี่ยผมก็เพิ่งเข้ามาสภาในวันนี้นะครับแล้วก็
อ่า
สมมุติว่าจะมีข่าวเช่นนั้นจริงก็คงไม่มีใครมาคุยกับผมเพราะว่าผมแสดงจุดยืนไว้ชัดเจนว่า
เพราะ ห้า
ผมเห็นด้วยกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญแล้วถ้าเผื่อว่าเปิดสภาเข้ามาเนี่ยนะครับ
อ๋อห้าห้าห้า
มีการโหวตเมื่อไหร่เนี่ยผมก็จะโหวตตามที่ผมประกาศไว้และก็
ครับ
อืม
ดูเหมือนว่า
ครับครับ
จะเคยให้สัมภาษณ์คุณดนัยคุณอมรรัตน์ไปหลายครั้ง
อ๋อจำได้จำได้
อ่าใช่ยืนยัน
แล้ว
คือคือคือ
จุดยืนเดิม
ครับ
คือจุดยืนของคุณคำนูนผมเชื่อว่าไม่ได้เปลี่ยนหรอกก็เคยให้สัมภาษณ์ว่าอย่างไรก็อย่างนั้นเพียงแค่เห็นคุณคำนูนเนี่ย
ครับ
อยู่ในสวแล้วก็อาจจะใกล้กับบรรดากลุ่มอำนาจต่างๆอาจจะได้
คือ คือในขณะนี้เนี่ยนะ
อาจจะได้ข่าวอะไรบ้างอาจอาจจะได้ข่าวอะไรบ้าง
เอ่อคือในขณะนี้เนี่ย เอาเป็นอย่างนี้ก็แล้วกันว่าประเด็นที่มัน
ฮะ
ล่อแหลมที่สุดจากการอภิปรายของสวเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ เนี่ยก็คือประเด็นคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญที่ สิบแปด
ครับ
ยี่สิบสองทับสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
ครับ
นะครับซึ่งผมเห็นต่าง
ครับ
อืม
คือผมเห็นว่าคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญที่ สิบแปด ยี่สิบสองทับสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เนี่ยนะครับหนึ่ง
ครับ
เป็นเหตุการณ์ในช่วงของการใช้รัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยห้าสิบ
ครับ
ซึ่งบทบัญญัติในเรื่องนี้ของรัฐธรรมนูญ
ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบ เนี่ย
ครับ
เขียนแตกต่างกันออกไปค่อนข้างมาก
อืม
โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสาระสำคัญก็คือว่าการแก้รัฐธรรมนูญมาตราที่ว่าด้วยวิธีการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่จะตั้งสสรเนี่ยนะครับ
ครับ
ไม่ได้จบสิ้นที่รัฐสภาสามวาระ
ครับ
อืม
เสมือนวาระที่สี่ก็คือบังคับให้ต้องไปทำประชามติอยู่แล้ว
ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นในประการนี้เนี่ยถ้านำไปเทียบกับคำวินิจฉัยที่ สิบแปด ขีดยี่สิบสองทับสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เนี่ย
อืม
เมื่อรัฐธรรมนูญต่างออกไปเนี่ยนะครับมันจะมีผล แปรเปลี่ยนอย่างไรหรือไม่ในสาระสำคัญ
ครับ
นะครับในประเด็นนี้เป็นประเด็นที่หนึ่ง
อืม
ประเด็นที่สองก็คือว่า คำวินิจฉัย ศาลรัฐธรรมนูญที่ สิบแปดขีดยี่สิบสองทับสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นั้นเนี่ยนะครับ
ครับ
มีไว้สามประเด็นประเด็นที่สำคัญที่สุดก็คือว่ายกคำร้องครับ ยกคำร้องในที่นี้ก็คือมีผู้ร้องเข้ามาว่าการเสนอแก้ไขรัฐธรรมนูญ ด้วยการตั้งสสรนั้นเนี่ยมีการกระทำอันเป็นการล้มล้างระบอบการปกครองเปลี่ยนรูปแบบการปกครองครับ
ค่ะ
ศาล ท่านยกคำร้องซึ่งเป็นคำวินิจฉัยที่สำคัญที่สุดใน
ครับ
คำวินิจฉัยองค์นั้นส่วนเรื่องการที่บอกว่ารัฐธรรมนูญ
ครับ
สองพันห้าร้อยห้าสิบ เนี่ยมาจากการประชาประชามติ ถ้าเผื่อว่าจะแก้ทั้งฉบับก็ควรไปทำประชามติก่อน
ครับ
ผมขอย้ำนะครับว่าศาลท่านใช้คำว่าควร
ครับ
ไม่ได้ใช้คำว่าต้อง และถึงอย่างไรก็ตามแต่ก็ย้อนไปประเด็นที่หนึ่งครับว่าเมื่อรัฐธรรมนูญ
ครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบ บังคับใช้เนี่ย
ครับ
มาตราทำนองเดียวกันนี้เนี่ยนะครับเขากำหนดให้วิธีการแก้ไข
ครับ โอเค
วิธีการแก้ไข
อืม
ครับ
รัฐธรรมนูญเนี่ยต้องไปทำประชามติอยู่แล้ว
โอเค
ค่ะ
นะครับอันนี้เป็นเป็นสองประเด็นที่มีความ
ครับ
เห็นต่าง
แตกต่างกัน
อืม
ครับ
นะครับ
อืมเห็นต่างอืม
ครับ
แต่ว่าเนื่องจากการอภิปรายครับก็ก็จะออกไปในทางนี้ในส่วนของสวนะครับ
ครับ
ในที่สุดก็มีการตั้งกรรมาธิการขึ้นมาแล้วก็มีการตั้งประเด็นให้อนุกรรมาธิการทางด้านกฎหมาย
ครับ ครับ ครับ
ไปหาคำตอบซึ่งก็คุณดนัยคุณอมรรัตน์ก็คงทราบดีอยู่แล้วว่า
ครับ ครับ
คำตอบออกมานั้นไม่เป็นคำตอบที่ที่ชัดเจนเพราะว่า
โอเค
แม้ความเห็นส่วนใหญ่เนี่ยจะเห็นไปว่าไม่ขัดรัฐธรรมนูญไม่ขัดคำวินิจฉัยที่
ครับ
สิบแปดขีดยี่สิบสอง เนี่ยแต่ความเห็นส่วนน้อยที่เขาขอสงวนไว้
ครับ ครับ
ก็เห็นว่าขัด
โอเค
นะครับเพราะฉะนั้นก็คงจะ
อืม
ครับ
ทำความเห็นออกมาเป็นสองแนวทาง
โอเค โอเค อ้าว
นะครับเพราะฉะนั้นกรรมาธิการก่อนรับหลักการที่ตั้งขึ้นไว้ให้มีเวลาการทำงาน
อ้าว
สามสิบ วันเนี่ย
ครับ
ก็คงจะไม่สามารถหาข้อสรุปที่ชัดเจนได้นอกจากมีข้อสรุปออกมาเป็น
ครับ ครับ ครับ
สองแนวทางหรือสามแนวทาง
โอเค โอเค
ค่ะ
ครับ
โอ
อ่ะ
ก็ต้องตัดสินใจกัน
เค
ในที่ประชุมร่วมกันของรัฐสภาอยู่ดี
โอเค
อ่ะ รอเปิดสมัยประชุม
นะครับ
อืม
เอาละครับ คุณคำนูน ขอบคุณมากครับ
ขอบพระคุณนะคะ คุณคำนูณสิทธิสมานนะคะ
ครับยินดีครับครับสวัสดีครับ
หนึ่งในสมาชิกวุฒิสภายืนยันชัดเจนตั้งสสรอืม
ย้ำอีกครั้งนะ แต่ว่า ก็เฉพาะตัวคุณคำนูน
ใช่เฉพาะคุณคำนูนไงแต่เสียงส่วนใหญ่ต้องดูอีกที
ทีนี้ทีนี้ทีนี้ยังยืนยันนะฮะ ข้อมูล จับ playmaker ทางการเมืองทางฝั่งขั้วอำนาจ
อืม
เมื่อคืน
ค่ะ
เขาก็ยืนยันว่าเขาอยากจะลองของ เขาอยากจะรู้ว่าเด็กๆมันจะทำอะไรได้แค่ไหน
อืม อืม
และเขาประเมินเลย ว่าเสียความชอบธรรมไปในระดับหนึ่งเขาก็เชื่อว่าเขาชนะ
อืม
และเขาเอาอยู่
ค่ะ แต่ส่วนหนึ่งเขาอาจจะรอดูที่
ดังนั้น
สิบสี่อีกทีหนึ่งหรือเปล่า อาจจะต้องปรับอีกทีไหมถ้าเกิดมันพลิกเกมอืม
ถูกต้องถูกต้องแต่ว่า ถูกแต่คราวนี้คืออย่างนี้ คือเรื่องของเรื่องอ่ะ คือเรื่องของเรื่องเนี่ย เขาอาการฮึดขึ้นมาเพราะเห็นอาการจะเกินธงในวันที่สิบสี่
อืม
นั่นแหละ เขาบอกว่าถ้าเช่นนั้น ไม่แก้
อืม
รัฐธรรมนูญเยอะ ทำประชามติไปก่อน และสองเด้งเลย ใช้เป็นจังหวะเป็นความชอบธรรมในการเลื่อนเลือกตั้งนายกอบจไปก่อนเพราะผมไม่พร้อม
เลื่อน ยังไม่พร้อม ยังไม่พร้อม พร้อมอยู่พักเดียว <laughs>
อ่ะอ่ะอ่ะ